แม่งแบนสินค้าเรา แม่งแบนสินค้าไทยแม่งไม่บริโภคแม่งทำคอนเทนต์แบบนี้แค้นอยากแก้แค้น
อ่ะ
มึงจะแบนสินค้ามั่ง จะแบนสินค้ามันหลังลองคิดที่จะแบนอะไร คิดหน่อยคิดหน่อย คิด
มีอะไรวะ
ไม่รู้ผมคิดทั้งคืนใช่ไหม
มีด้วยเหรอ
ผมจะแบนสินค้าเขมร ผมจะแบนสินค้าเขมรใครก็ได้ช่วยคิดหน่อยออกช่วยคอมเมนต์มาหน่อยจะแบนอะไรมันดีวะ คิดไม่ออกเนี่ย จะแบนอะไรมันไม่รู้จะ แม่งโคตรเซ็งเจออย่างนี้
สวัสดีครับมาพบกับช่องหรั่งพระนคร Official กับช่วงรายการ
เขย่าโซเชียลกับหรั่งเอิญ ครับ
โอ้โห ก่อนอื่น
Total เครื่องมือช่างคุณภาพมีจำหน่ายทั่วโลกมากกว่า180ประเทศ
รับประกันคุณภาพสินค้านาน1ปีเต็ม
Total Shop ศูนย์รวมเครื่องมือช่างมีจำหน่ายมากกว่า37สาขาและร้านค้าตัวแทน
ทั่วประเทศไทยโอ้โหจาก30สาขาเป็น37 แล้วนะฮะขึ้นโตขึ้นเรื่อยๆนะครับ
ทั่วประเทศไทยครับ ไปเรื่อยๆครับเอา ให้เป็นร้อยๆสาขาครับสินค้าคุณภาพนี่ครับอย่างที่เราเห็นครับโอ้โห
นะ ใครสนใจก็ไปเลือกดูตามช็อปได้นะ
ได้ครับ
ลอง search ดูนะเยอะแยะเลยแถวโลตัสว่าไปบิ๊กซีนะฟิวเจอร์พาร์ครังสิตโอ้โหเยอะอ่ะ
ครับผม
วันนี้เนี่ยเป็นวันที่26นะฮะ26 สิงหาเราจะเล่าเทปย้อนกลับไปสรุปผลว่าในโซเชียลมีอะไร
สัปดาห์ที่แล้วมีอะไรบ้างในสัปดาห์
เพราะ EP ที่ผ่านมาเนี่ยเราก็เล่นไปหลายช็อต
ครับผม
ตอนนี้เราวนกลับเข้ามาที่
ที่เลื่อนเจอก็มีเป็นคดีครับเป็นคดีก็ นักโทษ กล่องนอกนะครับหลบหนี
ถ้าจำไม่ผิดเราสองคนเคยไปที่หับเผย
ที่หับเผยเป็นร้านอาหารที่
และเหมือนหน้าเขาคุ้นมากเหมือนเราคุยกับเขาด้วยนะ
ใช่ใช่
คุยกับหลายๆคนแล้วก็คนนั้นน่าจะอยู่ในนั้นด้วย
เสื้อส้มๆหับเผยคืออะไรครับ เป็นร้านอาหารนะครับเป็นร้านอาหารโดยใช้ นักโทษที่คัดสรรมาแล้วออกมาทำงานข้างนอกบางคนมาปรุงอาหารบางคนมาทำมีล้างรถมีอะไรมีทุกอย่างนะ ที่เราไปมาเนี่ย คนที่หลบหนีเนี่ยก็ชื่อนช.อนุชิตสุขสดอายุ29นะครับคดีพยายามลักทรัพย์ คดีพยายามลักทรัพย์แล้วก็ถูกคัดตัวออกมาอยู่ตรงนี้นะครับมาทำหน้าที่
นี่ครับพยายามลักทรัพย์เป็นไง
เหมือนคล้ายๆเขาเรียกว่าชำเลืองทรัพย์หรือเปล่า
จะขโมยแต่ยังไม่สำเร็จอะไรเงี้ย
ไม่สำเร็จอะไรยึกยึกยักยักยึกยึกยักเกมหรือเปล่า
<laughs> โอเค
ไอ้ข้อหานี้ผมก็ไม่ใช่สายนี้มัน
ไม่ได้สายนี้
ก็คือว่าทั้งหมดทั้งมวลก็คือว่าเขาออกมาทำงานตำแหน่งพนักงานล้างจาน ล้างไปล้างมาหนีแม่งซะงั้น ถ้าเราพูดตามภาษาคนคุกนะ
อ่ะพูดตามภาษาของคุกก่อน
คนคุกถ้าคนที่เข้าไปอยู่ในเรือนจำแล้วเนี่ย แล้วได้รับการพิจารณาคัดตัวออกไปทำงานกองนอกนี่ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากนะ
เรื่องที่สุดยอดมีแต่คนอยากไป
โอ้โหเป็นโอกาสมากๆเลย
ย้อนกลับไปในอดีตที่เรือนจำยังไปเรือนจำสีดำหมายความว่ายังมีเจ้าที่โกงกินอยู่นะไม่เหมือนปัจจุบันขาวเขายอมจ่ายเงินเยอะมากเลยเพื่อตัวเองได้ออกกองนอกอ่ะ
ยอม ทำทุกอย่างเนี่ยแล้วเขาคัดตัวแบบว่าแต่ส่วนใหญ่เนี่ยเกณฑ์หลักๆคัดตัวก็คือส่วนใหญ่จะเป็นรอบแรก แล้วก็จะเป็นคดีทั่วไปส่วนใหญ่น่าจะเป็นคดีทั่วไปรอบแรกตัวเก้งเกลี้ยงนะครับลายแลบลายล้นนี่ไม่เอานะครับ
อืม
ส่วนตัวผมเนี่ยเคยไม่ถึงขั้นแบบว่าออกกองนอกตอนอยู่ในเรือนจำตอนนั้นเขาผิดผมจำได้ สถานการณ์ในแดนที่ผมอยู่ตอนนั้นคือบีบมาก
อืม
ใช้คำว่าบิดด้วย
อืม
จะบิดออกไปให้เพื่อนเสียบชื่อออกไปจะบิดออกไปศุลกรรม
อืม
ซึ่งความเป็นอยู่มันก็จะดีกว่า
อ่า
การกินการอยู่ไม่ดีพยายามจะบิดออกไปผมจำได้ผมออกไปคัดตัว มันต้องรายงานตัวแล้วมีคณะกรรมการก็คือเจ้าหน้าที่เยอะมาก
อืม ประมาณ10 กว่าคนคอยดู
เวลาคัดตัวรายงานตัวต้องแนะนำเขาเรียกว่าแนะนำตัวขออนุญาตครับของผมนจน้ำมันน้องคืออะไรเงี้ยผมจำได้วันนั้นผมเอาไปคัดตัวเพื่อออกแค่ออกศุลกรรมไม่ใช่กองนอกนะแค่คัดตัวขออนุญาตครับกับผมนจไปสัตว์ โอ้
ยังไม่ทันพูดนามสกุล
ชื่อยังไม่จบเลย ไล่ยังกับหมูกับหมา ใครปล่อยเฮียนี่ออกมาเนี่ยเอาแม่งออกมาได้ยังไงตัวแม่งลายเฮียกลับไปเลย นี่คือมันยากไงผมจะบอก โอ้ไล่ยังกับหมูกับหมาวันนั้นโอ้ ฟังชื่อให้จบก่อนก็ได้ครับหัวหน้าโอ้จำวันนั้นไม่ลืม มั่นใจถอดเสื้อก่อนนะ ขอจะไปฟันโอ้ไล่ ใครเอาเฮียนี่ออกมาเดี๋ยวว่าเอาเรื่องแม่งให้หมดเลยใครปล่อยเฮียนี่ออกมาได้ยังไงจากแดนเนี่ยโอ้โห นี่คือความยากนะครับคือไม่ได้ออกกันมาง่ายๆนะครับ ผมจะบอกว่านักโทษที่ออกกองนอกคือเขาผ่านการคัดตัวมาในระดับหนึ่งแล้วแหละแต่ใครออกมาแล้วจะเป็นไงก็แล้วแต่แต่ลักษณะเนี่ยนช.อนุชิตเนี่ย
อืม
หลบหนีเนี่ย หลบหนี
อันนี้เราเรียกว่าแหกคุกไม่ได้
ไม่ได้เป็นแต่ส่วนมากในเรือนจำเขาเรียกคำนี้ว่าแหกหักก็คือการหลบหนีนั่นแหละแหกหักก็เพิ่มโทษนะ
แหกหัก อืม
ซวยเลยนะเพิ่มโทษ ทำอย่างเงี้ยถ้าเราเป็นคนข้างในความรู้สึกคนข้างในอย่างนี้เขาเรียกพาจน
อ่า
พาเขาเดือดร้อนไปทั่วตั้งแต่เจ้าหน้าที่รวมไปถึงนักโทษด้วยการตอบเนี่ยอะไรมันจะยากไปหมด
อืม
และหับเผยที่เราเคยไปอ่ะไปเห็นเนี่ย โอ้ยเขาให้โอกาสนักโทษดีกว่าที่อื่นเลยนะเขาให้โอกาสมากๆนะ
ยุคสมัยนี้ไม่ใช่กองนอกเหมือนลอกท่อแค่ลอกท่อมีอยู่แต่นี่คือแบบได้มาทำอาหารได้มากินโอ้โห
ใช่ โอ้โหได้มาทำได้มา โอ้โหอะไรที่ดีมากแล้วไปทำเงี้ยเสียโอกาสแล้วพาจนพาคนข้างในเขาเดือดร้อนไปอีกพาเจ้าที่เดือดร้อนไปหมดหนีเนี่ยสรุปจับได้
อืม จับหรือมอบตัว
มอบฮะ
อ่า
โดยละม่อมมอบไปไม่รอดนะครับจับได้คือก็ต้องมอบแหละเขาว่าน่าจะหนีไป
โดยละม่อม
อ่างทองแล้วติดต่อญาติแล้วขอตังค์ไม่ได้เลยอย่างไปไม่รอดแต่ที่แน่ๆแล้วหนึ่งที่เห็นเนี่ยในคลิปที่หลบหนีเนี่ย เอามอเตอร์ไซค์เจ้าหน้าที่ไปด้วย โดนอีกหนึ่ง
อันนี้ลักทรัพย์ <laughs> ล้อเลื่อน
แหกหักก็โดนแน่ๆแล้วเพิ่มโทษเนี่ยอันนี้ล้อเลื่อนอีกหนึ่ง นี่แล้วที่เห็นแบบชัดๆเลยนะหมวกกันน็อกไม่ใส่
ปรับ 2,000
2,000 โอ้โหติดคุกนานไม่รู้เรื่องอ่ะ
เออ
หมวกก็ไม่ใส่แทนที่จะไปใส่หมวกหน่อยเคารพกฎจราจรอีบ้านะไม่ใส่
เออ เออปรับอีก 2,000
2,000 โดนจับเข้าไปเนี่ย ตามประสบการณ์ที่เราเห็นถ้าหลบหนีแบบนี้ถูกจับเข้ามาจะต้องเจอกับ อะไรอีกหลายอย่างเลยทีเดียวเชียว ถึงกับเงียบไปเลยทีเดียวเชียวคือผมดูทรงเนี่ยผมมองนะอนาคตเลยนะ
อืม
ซูเปอร์แม็กรับแดก
อืม
ผมว่าไปจบที่ซูเปอร์แม็กแล้วต่อคดีแล้วความเป็นอยู่จะยากลำบากเป็นทวีคูณ
อ่า
เพราะว่าลักษณะนี้ควบคุมยากผมเตือน คนที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับแฟนคลับและใครที่มีญาติเป็นผู้ต้องขังหรือ อยู่ในเรือนจำและได้รับสิทธิพิเศษในการออกกองนอกเนี่ยย้ำเตือนกันเลยอย่าไปทำแบบนี้
อืม
มันเดือดร้อนกันไปหมดว้าวุ่นกันไปหมด
อืม
น่าเห็นใจแต่ดูแล้วน่าจะ ถ้าโดนก็ไม่แปลกนะ
อืม
ถ้าหนีอย่างนี้เข้าไปแล้วโดนชุดคอมโบเซ็ตเข้าไปก็คงไม่แปลกเพราะทำเขาเดือดร้อน
อืม เพราะอันนี้ถือว่าเขาได้โอกาสที่ดีกว่าคนอื่น
ที่ดีมากก็ไม่
ไม่ใช่เขาไปแหกกันในคุกออกมาไม่ใช่นะคือได้โอกาสที่ดีจนได้รับการไว้วางใจ
ใช่ ใช่แล้วให้เหตุผลว่าตอนแรกบอกว่าอาจจะคิดถึงลูก
อืม
ใกล้วันเกิดลูก
อืม
อ้าวแล้วไม่ให้ลูกมาเยี่ยม
อืม
ไม่ให้ลูกให้เมียมาเยี่ยมหรือเป็นเพราะเหตุผลอะไรไม่รู้แต่อีกวันหนึ่งบอกว่าอีกทีนึงบอกว่า ถูกเพื่อนผู้ต้องขังทำร้าย
อืมสับสนอีก
ให้การวกวนตอนนี้ยังไม่มีใครปักใจเชื่อที่แน่เดี๋ยว กระทรวงยุติธรรมค่อยไปตรวจสอบเอง
อืม
ให้เหตุผลอะไรไปหมดถูกทำร้ายถึงก็ต้องบิดมอไซค์หนีอะไรมันก็
อืม
อีกเรื่องนั่นแต่คือที่อื่นแน่ๆไม่น่าเลยเสียดายโอกาส
เสียดายโอกาส
เสียดายโอกาส
แล้วมันจะทำให้โอกาสคนอื่นเนี่ยยากขึ้น
คนอื่นเนี่ยยากขึ้นยากขึ้นอย่างที่ผมบอกมันยากแล้วแค่ผมเนี่ยตัวลายๆ
ยากขึ้น อืม
ไล่ยังกับหมูกับหมาโถ
อืมเขาพลิกใช่ไหม
เขาพลิกจำไม่ลืมเลย
ตรวจสอบหน่อยไหมอ๋อไม่งั้น10 กว่าปีแล้ว
เขาเป๊ะเขาเป๊ะไงเขาพลิกเขาเป๊ะเขาคัดคนเป๊ะไง
อ่า
คนอย่างเงี้ยลายแลบลายล้นเนี่ยไม่เอา
ไม่เอาไม่เอา
ไม่เอาไม่นิยมไม่เอาเนี่ยเสียโอกาสไป กลับมาที่ เพื่อนบ้านเราบ้าง
อ่าดูเราใส่เสื้อด้วย
พอไหนๆเราก็เริ่มเกินแล้วใครไม่รู้นี่ก็เราเข้าแก๊งนกคุ้มหลีไปแล้วไม่ใช่นะ
ให้ดูทรงผมด้วยนี่ไม่เหมือนไม่เหมือน
ลงผมถ้านกคุ้มหลีมันต้องปัดเป๋นะอันนี้ไม่ใช่นกคุ้มหลี
อ่า นี่ของเราแบบ2499นี่ดูทรงผมเรานี่
ครับผม ประเทศเพื่อนบ้านนะครับหลังเคยเห็นคลิปข่าวนี่ไหมหรือจะเป็นรูป ที่ภูมะเขือที่มีธงชาติไทยปักอยู่
อืม โอ้โหตั้งนานแล้ว
เห็นอยู่
เห็นอยู่ตั้งนานแล้ว
เขมรเพิ่งรู้
โอ้ เขาก็เลยไม่รู้อะไรเลยสักอย่าง
เพิ่งจะรู้นะครับ
อืม
แต่บางส่วนก็ยังสับสนจริงหรือเปล่า AI หรือเปล่า
อ่า AI แล้ว
ธงชาติไทยไปปัก ยังสับสนอยู่ก็มีบางคนบอกไม่ได้สับสนหรอกโง่ <laughs> สั้นๆเลย
อืม
มึงไม่มีถ้ามึงอยากรู้จริงไม่จริงมึงก็ลองแวะไปแถวนั้น
อืม
กล้องส่องทางไกลมีไหม
อืม
ลองได้ไปไม่ถึงกล้องส่องดูว่านั่นมันธงชาติอะไร
อืม
ลองดูหรือไม่ให้ใครไปติดตั้งเครื่องเสียง
อืม
แล้วเปิดแม่งให้ดังๆเพลงชาติไทยเนี่ยแต่อย่าไปเปิดเพลงอะไรของเราที่ดังๆนะเดี๋ยวมันก๊อปปี้อีก
อืม อืม
<laughs> ใช่คือบางคนเขาเพิ่งรู้อะ
เออ
แล้วทีนี้เริ่มทะเลาะกันเอง
เริ่มสับสนไง
เริ่มสับสนทะเลาะกันเองเฮ้ยจริงปะเนี่ย เราเสียภูมิมะเขือไทยอะไรอย่างเงี้ย
ผมคิดว่าเขาหลอกไปหลอกมาหลอกตัวเอง
งงไปหมดแล้วอะประเทศนี้งงหมดความจริงน่าเห็นใจ
เออ
น่าเห็นใจเขาโดนหมดโดนปิดสื่อโดนอะไรเขารับสื่อทางเดียวพอนี้เนี่ยเขารู้กันทั้งโลกแล้วมั้ง
อืม
คนไทยก็รู้นานแล้วเรื่องภูมะเขือไอ้นี่แม่งเพิ่งรู้
อืม
โอ้โหแม่งโคตรเซ็งเลยเจออย่างนี้เป็น แต่ทะเลาะรู้ทะเลาะกันเองบอก AI ประเทศนี้เนี่ย
อืม
ผมคิดวิเคราะห์เนี่ยประเทศนี้นะตามประวัติศาสตร์เนี่ยก่อนหน้านี้นะถูกสยามยึดครอง
อืม
ร่วม400ปี
อืม
ร่วม400ปีเรายึดครองไว้ตรงเนี้ยเขาพยายามมาบิดเบือนตัวเอง ไม่จริงไม่จริงไม่ใช่ไม่ใช่
อืม
แต่ความเป็นจริงมันเป็นงั้นจริงนะถูกสยามยึดครองร่วม400ปีหลังจากนั้นเนี่ยพยายามหาที่พึ่ง
อืม
หาขาใหญ่ไปเข้ากับฝรั่งเศส
อืม อืม
หวังจะให้ฝรั่งเศสเนี่ยช่วย โดนอีก
อืม
<laughs> ไปเข้าล่องเขาโดนเขายึดอีก
อืม
โดนฝรั่งเศสยึดไปอีกร่วม100ปี
อืม
ความเป็นมาประเทศนี้หลังจากนี้นะ ฝรั่งเศส ก็คือว่า ปลดแอกปลดล็อกให้อะไรอย่างเงี้ยเขาก็ได้เอกราชมาเมื่อปี 2546 จนถึงปี
อืม อืม
2518เนี่ยซึ่งเขาได้รับเอกราชมาเนี่ยเป็นก่อตั้งเป็นประเทศโดนอีก เขมรแดงแม่งยึดอีกโอ้โห
อืม
โดนเขมรแดงยึดไปอีก
อ๋อปี 2400 2496
เนี่ยเขาได้ ถึง2518นี่คือเขาได้ละ18เนี่ยที่เขาได้เอกราชก่อนที่2518เขาโดนเขมรแดงยึดอีก
ถึง 2518 อืม โอ้
แต่เขาบอกประเทศนี้ทั้งหมดเนี่ยที่ก่อตั้งมาเป็นประเทศมันรวม72ปี
อืม
ไม่นับตอนที่โดนสยามยึดครองโดนอะไรยึดครอง72ปีแต่ภายใน72ปีนั้นเนี่ย ก็โดนเขมรแดงยึดอีก
อืม
ยึดเข้าไปอีกยึดเข้าไปอีกเนี่ยเขาก่อตั้งประเทศมา72 73ปีแล้วนะเนี่ยก็โดนเขมรแดงยึดไปยาวๆยึดอีกเละเทะอีกอ้าวกองทัพเวียดนามมาช่วย
อืม โอ้ อืม
ก็โดนเวียดนามยึดอีก
อืม
ยึดอีกโอ้โหประเทศนี้ทุกวันนี้ถามว่าเป็นประเทศหรือยังจากที่เห็นกูก็ไม่เป็นอีก ก็โดนฮุนเซนยึดอีก ทุกวันนี้นะ ฮุนเซนแม่งยึดอยู่นะทุกวันนี้นะ
อืม
ตระกูลฮุนเซนยึดประเทศนี้หมดนะสื่อทุกอย่างสื่อนี่ของลูกสาวฮุนเซนนะที่แม่งโง่กันอยู่อย่างเงี้ยที่มันโง่อยู่อย่างเงี้ยนี่คือสื่อนะยึดไว้นายกก็ลูกฮุนเซน
อืม
ผบ.ทบ.ลูกฮุนเซนหมดทุกอย่างตระกูลฮุนเซนแม่งยึดไว้หมด
อืม
แล้วพวกมึงก็จงรักภักดีเหลือเกิน
อืม
แต่ดูแล้วคงไม่มีใครกล้าโต้แย้งพอโต้ไปก็
อืม
ลำบากอีกชีวิตเปลี่ยนอีกอะไรอีกผมดู
อย่างที่เห็นกันอยู่
น่าเห็นใจแล้วคนประเทศนี้แบบว่ามัน จากที่เราเห็นตามสื่อตามอะไรมันอย่างที่รู้มันล้าหลังมันรับอย่างประเทศไทยรับสื่อหลายช่องทาง
อืม อืม
เอาที่ชัวร์ที่สุด
อ่า
แต่ของเขาเนี่ยเขารับสื่อทางเดียวแล้วชีวิตเป็นแบบนี้
อืม
ผมไม่ชอบอย่างหนึ่งนะ คอนเทนต์พวกเขาคอนเทนต์คนประเภทนี้นะ คอนเทนต์แบนสินค้าไทย
อ่าอย่างเช่น
เขาเริ่มอย่างว่าที่เขาเอาขวดเบียร์มา
เออ อืม
ไม่กินแล้วเอาขวดเบียร์ตีแม่แตก
อ่า
ตีแม่แตกแล้วแม่งก็กระเด็นเข้าตาตัวเองก็มี
<laughs>
ความเซ่อของมันนะตีแม่แตกไม่กินไม่กินตีแม่แตก แล้วก็เอามาม่ามาเททิ้งมันนี่บางคนมาม่าไม่กินแล้วมาม่าเสียไม่กินเอามาเหยียบ
อืม
เอาตีนเหยียบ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 ไม่กินไม่กินแบรนด์สินค้าไทย ผมมองเนี่ยเขาทำคอนเทนต์นี้ไปเรื่อยเนี่ย ก็ดีนะ
อืม
เจ้าของมาม่าคงชอบอะ รวยแน่มึงจะซื้อไปเนี่ยมึงจะแดกไม่แดกเรื่องของมึงอะมึงจะไปทำอะไรเรื่องมึงแต่มึงก็ซื้อเขาอะ
<laughs> เออ
มันเป็นคอนเทนต์ที่แบบโง่ๆนะแต่ผมรู้สึกไม่ชอบว่า เอาของกินมาเหยียบ
อ่าอ่า
ผมว่าคนที่แบบ
เพราะว่าพวกคุณก็รู้อยู่แล้วว่าความลำบากของพวกคุณเป็นแบบไหนมันไม่ควรเออ
เป็นแบบไหน เอามาม่ามาเหยียบเหยียบเหยียบ
อืม
ไม่กินไม่กินเหยียบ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  เขาบอกคนที่ทำอย่างนี้กับของกินเนี่ยไม่ว่าจะเป็นข้าวปลาอาหารไปดูถูกไม่เจริญหรอก
อืม อืม
ปกติก็ไม่จะกินอยู่แล้วเอามาม่ามาเหยียบก็ขอให้ชีวิตเป็นอย่างนั้นเนี่ย
อืม อืม
ผมบางทีดูแขนเนี่ยแม่งแบนสินค้าเรา
อืม
แม่งแบนสินค้าไทยแม่งไม่บริโภคแม่งทำคอนเทนต์แบบนี้แค้นอยากแก้แค้น
อ่ะ
มึงจะแบนสินค้ามั่ง จะแบนสินค้ามันหลังลองคิดดิจะแบนอะไร คิดหน่อยคิดหน่อย คิด
มีอะไรวะ
ไม่รู้ผมคิดทั้งคืนใช่ไหม
มีด้วยเหรอ
ผมจะแบนสินค้าเขมร ผมจะแบนสินค้าเขมรใครก็ได้ช่วยคิดหน่อยออกช่วยคอมเมนต์มาหน่อยจะแบนอะไรมันดีวะ คิดไม่ออกไอ้เหี้ย จะแบนอะไรมันไม่รู้จะ แม่งโคตรเซ็งเจออย่างนี้ แบนไม่รู้จะแบนอะไรเขาไม่มีอะไรให้เราไปนั่นก็เลย
เออ
แล้วผมก็ไปมีคลิปเป็นไวรัล
อ่ะ
เห็นไวรัลไหมที่มีทหารไทยสง่าผ่าเผย
อ่า
ท หารหญิงไทย ผู้กองอะตอมนะครับ
อืม
ผู้กองอะตอมสง่าผ่าเผยร้อยโทหญิงปวิชยาวลีสุขสันต์นะครับโอ้โหจากเหตุการณ์จากช่องอันม้า
อื ม อ่า
จังหวัดอุบลราชธานีครับโอ้โหของเราเนี่ยเพียบพร้อมแหละคุณสมบัติครบถ้วนเพียบพร้อมสง่างามมากแล้วก็เป็นล่ามวันนั้นรับหน้าที่เป็นล่ามนำคณะทูตทหารเนี่ยมาลงพื้นที่ดู
อืม
ก็คือเป็นล่ามแล้วก็มี ทหารเขมรคนหนึ่งกากัน
เก่ามาเลย
เก๋าแลซีเลงมาเลยฮะ
<laughs>
เปรี้ยวตีนมาเลยฮะใส่กินไม่อะไม่ ผู้กองของเราเข้าไปชี้หน้า ไปไปไป
อืม
ไปไปไปที่อื่นไม่ที่มึงไปไป ไล่เสียภาพออกมาโอ้โหเราดูว่าโอ้โหเราก็เจ๋ง ทหารคนนั้นเนี่ย ถ้าเอาตรงทหารเขมรก่อนนะเขา ก็ได้รับการสดุดีวีรบุรุษอีกแล้วเชิดชูคล้ายๆไอ้สมคกอะ
เชิดชูเกียรติอีกแล้ว อืม
เชิดชูเกียรติคงจะได้อัดฉีดเป็นกาแฟอะไรของเขาแหละ คืนเดียวเอง อีกวัน บ้านเขาแถลงแล้วเขาเมา
คือเก่าไปดูตาม้าตาเรือทูตเขาดูอยู่ใช่ไหม
ใช่เดินชนเขามาเลยเมา สรุปเป็นทหารขี้เมาอ้าวแล้วมันเป็นเวลาตอนเที่ยงบ่ายๆมึงมาเมาอะไรในเวลาราชการ เนี่ยนิสัยไม่ดีเนี่ย พายสรุปเมา ผู้กองอะตอมก็เลยเป็นไวรัลขึ้นมาสวยนะครับเขาสง่างามเขาเพียบพร้อมแล้วเขาโอ้ยความรู้หน้าที่การงานคือ
อืม
ครบถ้วนน่ะ เขมรไม่พอใจดิ
อืม
ทหารหญิงเขมรไม่พอใจดิ
อ๋อ
ไอคนนี้ผมเห็นหลายที่แล้วที่ชอบลำมวย
นี
ทหารเขมร่ ปึ๊บบกตปึ๊บคุณขแมรเขาอะ
อืม อืม
ผมดูยังไงท่าเนี้ยก็องค์บาก ดูไงก็โทนี่จามันเนี่ยเราจำได้ท่าเนี้ย
เออ
คือลักษณะไอ้ทหารหญิงเขมรคนเนี้ยน่าจะดูองค์บากมาก
อืม
แล้วชอบมากๆอะแล้วก็หยิบเยอะยิบ
เออ
บกตคุณขแมรอะไรของมันน่าจะหน้าอาการหนัก ทำคลิปเลยเหมือนย้อนไปสมัยโซเชียลแคมเหมือนสมัยแก๊งโอรสเนวัดดาวแอลโอรสท้าไฟ
อืม อืม เหรอ
ท้าผู้กองเราท้าผู้กองอะตอมเราไฟไหมอ่ะก็เราพูดเป็นภาษา อะไรของเขาแหละแต่มีคนแปลได้แบบท้าไฟไหมอ่ะหมัดมวยอะไรได้หมดนะ
อืม
เขาแบบมวยดีจะร้องว่ะแล้วเขาทำคลิป
เออ
ท้าไฟเฉยคือเหมือนแบบ เห็นเขาสวยกว่าหรือเปล่า
อืม
เห็นเขาสง่างามกว่าหรือเปล่าเห็นเขาดูดีกว่าท้าเขาไฟซะงั้นฮับฮึบฮับ
อืม
ออกลูกมวยดีอะ
เออ
ออกลูกสดจี๊ดไงมวยดีอะ มวยดีจริงอะ กล้าหรือเปล่า
เออ
ถ้าผมเป็นโปรโมเตอร์นะผมแนะนำให้นะไอ้ทหารหญิงเขมรเนี่ยบกตเนี่ยอยากเจอจริงหรือเปล่ารู้จักสแตมแฟร์เทคหรือเปล่า รู้จักหรือเปล่า สามกติกาเนี่ยเข็มขัดใหญ่ๆรู้จักหรือเปล่า
เนี่ย เออ
ONE Championship เนี่ยรู้จักหรือเปล่า รู้จักหรือเปล่าสแตมแฟร์เทคเนี่ย
เออ
กล้าหรือเปล่าลองท้าดูเอ้ยแต่สแตมค่าตัว10
เออ
ล้าน
อื
เขาคงไม่เล่นด้วย
ม
ดูแล้วเขาคงไม่เล่นกล้าเดี๋ยวถ้าท้างั้น
เออ
สดจริงหรือเปล่าไปท้าผู้กองเขา ซาจีเฮียแม่งไม่เฟี้ยวโถ
เอ
แม่งเห็นแล้วหมั่นไส้ เห็นแล้วหมั่นไส้แล้วพาขึ้นแล้วชอบออก ทำข่าวออกนะเขมรเราต้องการสันติภาพ
อืม
ต้องการสันติภาพแล้วมึงมาท้าไฟเนี่ยมึงเป็นทหารสันติภาพส้นตีนอะไรมึงเนี่ย
เออ
มึงนี่แม่งอันธพาลนี่มึงโถแม่งบกต
อืม
แม่งเดี๋ยวก็ดุยแม่งไอ้เหี้ยแม่งไม่เฟี้ยวไอ้เหี้ยไปดูแล้วขึ้น ดูแล้วขึ้น ล่าสุดเอาอีกแล้ว เขานี่ทำสนามบินมาแล้ว
อืม
เขมรทำสนามบินมา อลังการยิ่งใหญ่เพราะเป็นสนามบินใหม่
อ่า
ก็มูลค่าก็หลายหมื่นล้านอยู่นะสนามบินของเขาคุยเลย สนามบินใหม่ของเขานี่นะ ยิ่งใหญ่ล้ำสมัยอลังการกว่าสนามบินดอนเมือง
อืม
นี่คุยโวโอ้อวดโอ้อวด สนามบินดอนเมืองเนี่ยมีอายุเท่าไหร่
อืม
นับถึงวันนี้111ปีแล้วครับ
โอ้โห
เก่าแก่ยาวนาน111ปีแล้วประเทศเรามีสนามบินแล้วนะ
อืม
ประเทศมึงยังมีอ่ะ สนามบิน111ปีไอ้เหี้ยอายุมากกว่าประเทศมึงอีกโหแล้วคุย ทำเฟี้ยวไอ้เหี้ยคุยมึงไม่เทียบเลยไม่เทียบสุวรรณภูมิไม่กล้าเทียบ โธ่แม่งทำแบบไอ้นี่ใช่ ไม่เฟี้ยว แล้วพูดถึงเรื่องแบรนด์สินค้าไทยก่อนนะ
อืม
แบรนด์สินค้าไทยแบรนด์เขาบอกประกาศจะไม่กินอะไรของเราทั้งหมดไม่กินไม่อะไรของเราทั้งหมดไม่เอาสินค้าไทยแต่ล่าสุดนะครับกีฬาซีเกมที่เรากำลังจะเป็นเจ้าภาพนะครับ
อืม
เขายืนยันแล้วเขาจะมา
อืม
ตอนแรกบอกจะมาเป็นพันจะมาเท่านั้นจะมาเท่านี้สรุปจะมา 600คนเลยนะ
อืม อืม
น่าตรวจสอบนะ600คนเนี่ยมาทำส้นตีนอะไร
อืม
เหรียญทองก็ไม่ได้ลุ้นอะไรผมเห็นเนี่ยกีฬาประเภทนี้นะ มีที่แบบเก่งที่พอแบบมีความสามารถเปตอง
อ่า
แค่นั้นเองที่เหลือมึงมาทำอะไร600ไม่น่ามาแต่ถ้ามึงบอกมึงจะแบนสินค้าไทยไม่เอาของไทยเวลามึงมาแข่งซีเกมมึงห่อข้าวมากินกันเองด้วยนะ อย่ามากินให้กูเห็นนะ อย่ามาเห็นนะว่ามากินนู่นนี่มาแอบตุนสินค้ากลับไปเนี่ยอย่าให้กูเห็นนะนักกีฬานะเดี๋ยวมาแน่เดี๋ยวมา ผมเอาจริงนะถ้ามาวุ่นวายผมบอก
วุ่นวาย
มันควบคุมยากทั้งนักกีฬาแล้วทั้งกองเชียร์เราเนี่ยมันเกิดอะไรได้ขึ้นได้ง่ายๆนะผมวิเคราะห์อย่างนี้นะมันบางทีถ้ามันเอาไม่อยู่ก็ต้องรับชะตานะ600เนี่ย
อืม อืม
แต่อย่ากินให้กูเห็นนะอย่ามาเห็นมาสั่งของไทยแดกนี่ตบแม่หัวทิ่มเนี่ย นี่เฟี้ยวไอ้เหี้ยเนี่ยแบรนด์สินค้า แบรนด์ไม่จริงหรอกอยู่ไม่ได้หรอกถ้าไม่มีปลากระป๋องสามแม่ครัว ผมก็เห็นทุกคลิปว่าทหารกินปลาป๋องอ่ะแล้วทหารเขาออกมาโอดครวญแล้วอ่ะ
อืม
รู้ไหมเงินเดือนทหารเขมรเนี่ยเขาทำคลิปออกมาพูดผมดูแล้วผมยังสงสารเลย
อืม
เงินเดือน 1,800ถูกหักอีกไม่รู้หักอะไรเหลือ800
อืม อืมโอ้โห
เขาบอกว่าขอทานน่ะคนเขมรที่เป็นขอทานที่ไทยอ่ะยังหาเงินได้เยอะกว่านี้อีก
อืม
คือไม่มีเกียรติไม่มีศักดิ์ศรีเลยอ่ะเขาทำกับทหารเขางั้นแล้วเริ่มมีคลิปแล้วทหารขอรับบริจาคขอทานแล้ว
อืม
บางคนร้องไห้เบียมตาด้วยความยากลำบากเนี่ยแล้วก็ไปเดินขอทานเนี่ยคือศักดิ์ศรีทหารเขาเนี่ยเป็นแบบนี้แล้วก็ มีเงินเดือน800แล้วแบบว่าลำบากมากผมดูในคลิปแบบเขาต้องไปหาปลาตามลำธารเนี่ย
อืม
หาปลาไปด้วยในระหว่างที่หาปลาได้กินไปด้วยแล้วก็ต้องขายไปด้วย
เออ
ไม่มีกินเสบียงหมดโอ้เอาน้ำตามลำธารเนี่ยใช้ชามที่กินมาม่าเนี่ย
อืม
กินเสร็จก็มาตัก โอ้โหศักดิ์ศรีทหารเขาเนี่ยเขาปล่อยแฮนขนาดนี้โอ้โหแม่งไม่เฟี้ยว ยากลำบากประเทศนี้ผมดูโหบางทีไปมาบางทีก็เห็นใจ บางทีก็หงุดหงิด
บางทีก็หมั่นไส้
บางทีก็หมั่นไส้มันรวมๆด้วยกันล่าสุดเลย ที่หรือลวดหนาม
ชาวบ้านของเขานะ
ใช่ครับมารื้อ
มาสู้มาดันทหารมา
ที่สระแก้วที่สระแก้ว
เอาไม้ มากระทุ้งมาอะไร
บ้านหนองจานที่สระแก้วนะครับมารื้อลวดหนามเพราะว่าเรื่องตรงนี้มันเคยเป็นศูนย์อพยพมาก่อน
อ่า
เป็นศูนย์อพยพมาก่อนคือคนเขมรเนี่ยมาอยู่ที่นี่ ก็หลายปีแล้วตั้งแต่อพยพมาก็ร่วม40 ปี
อืม
อยู่จนเคยตัวแล้ว
อ่า
อยู่จนคิดว่าตรงนี้เป็นที่ตัวเองแต่พอมาวันนี้มันมีกรณีพิพาทมาแล้วเนี่ยเขาเอาลวดหนามกั้นแล้วไม่ให้อยู่แล้ว
อืม อ่า
ว้าวุ่นแล้วทีนี้รื้อลวดหนามเอาไม้ที่เฟี้ยงอะไรใส่ทหารบาดเจ็บด้วยนะทหารเราอะ
อืม
มาทำอย่างนี้แล้วเป็น ก็เห็นใจทหารเราจะเอาอยู่เอาไม่อยู่แต่ถ้าไม่อยู่เนี่ยเห็นมีโพสแล้วเจ๊เอ๋ก็ไม่ยอมละ
อืม
ก็อยากจะเผชิญหน่อยก็คือว่าประชาชนเล่นกับประชาชนแล้วทีเนี้ยเดี๋ยวดูว่าจะเป็นไงต่อแต่เห็นคุณกันจอมพลังเขาโพสต์ว่ามีวิธีหยุดพวกนี้
อืม
ไม่ต้องไปใช้แก๊สน้ำตาไม่ต้องไปใช้ความรุนแรงเลยเอารถดูดซ่วมไปเนี่ย ฉีดขี้ใส่แม่งเลย ฉีดขี้ใส่หน้าแม่งเลย ฉีดใส่ปากแม่งเลยแม่งโวยวายแม่งอะไรไทยขโมยไทยหัวขโมยขโมยไปถึงอะไรเงี้ยฉีดขี้ใส่แม่งเลยคือพวกนี้มันไม่รู้ภาษาไม่รู้อะไรไม่รู้อะไรเงี้ยมันว้าวุ่นนะหรือว่า มันสร้างสถานการณ์อะไรไม่รู้แต่ดูแล้ว ไม่รู้จะบานปลายหรือเปล่า
อืม
ไม่รู้จะบานปลายเลยเดี๋ยวดู
เดี๋ยวเราจะมาติดตามข่าวต่อไปนะเพราะมันเพิ่งเกิดเนี่ยเมื่อวานนี่เองวันนี้วันที่6อ่ะข่าวมันออกที่25สิงหาคม
ใช่ครับ ครับผมเดี๋ยวดูกันว่ามันจะบานปลายอะไรไงแต่ที่แน่ แม่ทัพเราก็อนุมัติแล้ว
อืม
ถ้ามีการลุกล้ำอีกเข้ามาวางกับบึ้มกับแก้มอะไรเนี่ยสอยได้เลย
เอาละ
สอยได้เลยจะดูเดี๋ยวดูว่ามันจะมาซ่าอะไรเขาบอกให้สอยแล้วแม่ทัพเราสอยได้เลย
นั่นละนี่ก็คือเขย่าโซเชียลตลอดสัปดาห์นะของ สัปดาห์ที่แล้ววันนี้เราทำเทปกันวันที่26สิงหาคมนะแล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าสัปดาห์หน้าเนี่ยมันมีอะไรผมกับพี่เอิญก็จะไป
ครับผม ครับไปหาอะไรมาลื้อมาเขย่าขยี้กันไปครับผม
ค้นหากันมาเขย่ามาลื้อมาบอก นะครับงั้นตอนนี้ก็ขอขอบคุณเนี่ย Total นะใครสนใจสินค้า Total ก็สามารถไปหาซื้อสนับสนุนได้นะครับ Total จะได้มีกำลังสนับสนุนเราสองคนต่อไปนะครับแล้วก็มาพบกับอะไรเขย่า
โซเชียลกับหรั่งเอิญครับผม
ครั้งต่อไปนะฮะสำหรับวันนี้เราสองคนขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ